สวัสดีครับยินดีเข้าสู่เป็นแคทไก่นะครับ ซึ่งในวันนี้นะผมจะมากระทืบเจ้า Cat God เวอร์ชัน Cool Dude หรือว่าเวอร์ชันยืนนั่นเอง กับ Cosmo Chapter 2 นะฮะ ผมก็จะใช้ทีมเซตนี้เลยละกันนะฮะ ไม่ได้พกการุมานะฮะ กับด่านนี้ Fencer Cat เวล 9 เองนะ ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่านะ ก็ลองดูแล้วกันนะฮะขำๆนะ ผมก็จะหยิบเจ้า Treasure Radar กับ Rich Cat ไปด้วยนะฮะ Sniper ไปด้วยนะ Sniper นี่ค่อนข้างจำเป็นนะในด่านนี้ มานะฮะ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะ ด่านมันดูค่อนข้างแบบยากเหมือนกันนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่ายากหรือเปล่านะ ผมเอา Bullet Train มาด้วยนะฮะ มันชื่อ Bullet Train หรือเปล่า หรือว่าผมเรียกว่าแมวรถไฟละกันนะ ผมหยิบแมวรถไฟมาเล่นด้วยนะฮะเพราะว่าบอสตัวนี้มี skill ในการ knockback นะฮะ ซึ่งมันจะ reset การโจมตีให้กับทั้งบาฮามุตและ Bullet Train ด้วยนั่นเอง โอเค Fencer จ้วงไปเรียบร้อย โอเค เอาเจ้าโวต้านะฮะมา stun ก่อนนะฮะ แคนแคนมาช่วยทำ damage ไปนะฮะ มาเลย โอเค เรียบร้อยครับปาโลมาตายละ มา โอเคนะครับผมจะยังไม่ส่งบาฮามุตนะเพราะผมไม่แน่ใจนะว่าเจ้ากลุ่มแรกเนี่ยจะรอดหรือเปล่านะฮะ โอเค พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่มาแล้ว มา Bullet Train ชนไปเปี้ยงหนึ่งนะ แคนแคนฟาดไปนะฮะ โอเค บอส knockback ไปละ Bullet Train ชนไป Bullet Train ชนนะฮะ บอส knockback knockback เหรอ กระเด็นครับกระเด็นส่งบาฮามุตไป <laughs> โอเคเลเซอร์ไปเลเซอร์ไปคำๆครับเลเซอร์ฟาดไปบาฮามุต โอเค โอเคบาฮามุตฟาดไปนะ Bullet Train ชนเอากระเด็น <laughs> โอเค เดี๋ยว มันง่ายกว่าที่คิดหรือเปล่า เอาบาฮามุตไป กระเด็น knockback ใช่ไหม knockback ชนไป knockback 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 อีกใช่ไหมชน knockback ใช่ไหมชอบ knockback หรอ knockback หรอ knockback ชนเรียบร้อย <laughs> กระเด็นกระเด็นครับ knockback knockback อีกไหม knockback knock จบแล้วอะไรเนี่ยง่ายเกิน เรียบร้อยครับแมวพระเจ้านะ ผมคงจะดองด่านนี้นานเกินไปนะ ง่ายกว่าที่คิดนะฮะด่านนี้ โอเคสวยผ่านแล้วนะฮะ ได้ Super Origin ด้วยวู้โอเคนะฮะ เรียกว่าง่ายที่สุดแล้วนะในด่านบอสทั้งหมดนะฮะ ง่ายมากนะฮะ ถ้ามีบาฮามุตแล้วก็มี Bullet Train นะฮะ ก็เดี๋ยวข้ามตัวเนื้อเรื่องไปอย่างรวดเร็วนะครับ โอเคครับผมคือตัวผมจากอนาคตนะฮะ ซึ่งบอกเลยนะว่าด่านนี้มันค่อนข้างจะ easy นะครับเพราะว่า Bullet Train กับบาฮามุตนะ เพราะว่าการ reset การโจมตีของบอสทำให้ด่านนี้สบายมากนะฮะ ก็ถือว่าโชคดีแล้วกันนะที่ผมเล่น Bullet Train ก่อนที่มันจะมาเล่นด่านนี้นะครับวู้ โอ้โห ได้มาแล้วครับผม Cat God the Great นั่นเองนะฮะ แล้วก็ได้อื่นๆนะฮะ มากดรับสักหน่อย100กระป๋องแมวกับ4 ล้าน โอ้โห เยอะมากฮะ ไหนมาดูแมวของเรากันสักหน่อยนะฮะ กับเจ้าCat God แมวพระเจ้า knockback ทุกท่านั่นเองนะฮะ โอเค ราคาในการอัพพอๆกับ Uber เลยอะค่อนข้างแพงนะฮะ <laughs> ราคาอัพแพงแพง แต่ก็ต้องอัพอะเพราะว่าไปลองใช้ดูแล้วกันนะฮะ โอเค อัพอัพอัพไปสักหน่อยนะฮะ ไม่ต้องเวลเยอะ โอ้โห ราคาในการอัพเป็นร่าง3โคตรแพงนะฮะ ไหนมาดูเหมียวเมดัลสักหน่อยนะฮะ ได้มาแล้วนะฮะ ของ cotc2 นะฮะ โอเค นะฮะ มาครับ มาลองใช้แค่ใน Cat Claw Dojo สักหน่อยนะฮะ มาดูกันนะว่าจะใช้งานได้เป็นยังไงบ้างนะฮะ โอเค มาแมวพระเจ้า ถ้านายสู้ Cat Claw Dojo ไม่ไหวนี่ ค่อนข้างจะเครียดแล้วนะ เพื่อน Cat Claw Dojo ไม่ได้ยากอะไรเลยนะฮะ มาส่ง Bullet Train ไปก่อนนะฮะ โอเค ฟาร์มตังสักหน่อยนะฮะ เพื่อเรียกท่านพระเจ้านะครับ ชนไป Bullet Train นะครับ โอเค โอเคนะฮะ มาแล้วแมวพระเจ้าเราเดินช้าเลยรอเดินแป๊บนึงนะครับ รอพี่แกเดินก่อน โอเค แมวพระเจ้าเดินถึงแล้วไป ขอเน้นๆครับ มาป้างครับ knockback หมดเลยนะฮะ knockback ไปอีกทีหนึ่งนะฮะ สายฟ้าฟาดไป ฟาดเปี้ยง ช้างตายนะฮะ มาขออีกดอกหนึ่งขออีกรอบหนึ่งพระเจ้า พระเจ้าไม่ <laughs> โอ้ยพระเจ้า เครียดกับพระเจ้าจริงๆนะฮะ พอเถอะนะครับ พระเจ้าเอ้ยเลือดน้อยเกินนะฮะ เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน โอเค ก็เรียกว่าแมวพระตานแมวพระเจ้าง่ายแล้วตัวก็ดีไหมหรอ ก็อาจจะดีในบางสถานการณ์นะฮะ แต่สถานการณ์ Cat Claw Dojo ไม่ดีนะฮะ ใช้งานใน Cat Claw Dojo ไม่ได้เลยนะฮะ คือโดนตีนิดเดียวก็ตายแล้วนะแมวพระเจ้า งั้นสำหรับวันนี้ไว้เท่านี้ก่อนละกันครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ จุ๊บๆ